อ่าแล้วก็เรามีแผนก็คือตอนนี้สัญญาล่าสุดของเราเป็นแบตเตอรี่ ห้าจุดห้า เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็ลงนามกับตัวแบตเตอรี่อีก ห้าสิบกว่าเมกนะครับ ที่กำลังจะเริ่มต้นในภายในปีหน้านะครับ อันนี้คือไซส์แบตเตอรี่ที่เรากำลังทำ โอเคครับ แล้วสุดท้ายเราสามารถเอาตัวโซลาร์เซลล์ครับไปใช้เรื่องของคาร์บอนเครดิตได้ อย่างที่คุณเจพูดไปตอนเช้าคือเข้าโครงการ ที เวิร์ นะครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์ตัวนี้สามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์เราเอาคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ไปขายได้นะครับ อ่านี้หน้าท้ายแล้วหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยผมบอกว่าผลิตไฟได้ปีละหนึ่งล้านสี่แสนหน่วย นะครับหนึ่งหน่วยไฟฟ้าปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า เอาหนึ่งล้านสี่แสนคูณด้วย ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า จะได้ประมาณ เจ็ดแสน กิโลกรัมต่อคาร์บอนก็เท่ากับ เจ็ดร้อย ตัน เอา เจ็ดร้อย ตันไปร้อยแปดไปขายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน อันนี้คือการคิดคร่าวๆ แต่เลขตัวเนี้ย เราสามารถ value ได้ว่าเราจะขายเท่าไหร่นั่นเอง สมมติว่าบริษัท A อยากจะขายร้อยหนึ่งบริษัท B อยากขาย เก้าสิบ ก็เราสามารถเลือกซื้อบริษัท B ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวคาร์บอนเครดิตโซลาร์ ประมาณนี้ครับขอบ